กุนซือท่านหนึ่งได้พากองทหารเดินเข้าป่า ทหารน้อยใหญ่ก็กังวลมาก หลังจากเดินเข้าไปได้ไม่นานก็เจอเข้ากับหมู่บ้านของกองโจร แต่แล้วเมื่อเหล่าโจรเจอทหารก็หนีกันไปจนหมด ทิ้งไว้เพียงแค่ที่พักและอาหารมากมายเท่านั้น หลังพักผ่อนกันอย่างสุขสบาย กุนซือก็พากองทหารเดินผ่านเชิงเขา ทหารน้อยใหญ่ก็กังวลอีก เพราะกลัวว่าจะโดนโจมตีจากที่สูง แต่ราวกับตาเห็น ตรงเชิงเขาได้มีถ้ำขนาดใหญ่ ให้ทหารเข้าไปหลบและพักผ่อนกันอย่างสบาย วันหนึ่งแม่ทัพเรียกกุนซือไปพบ ท่านกุนซือ ท่านบอกว่าจะสร้างหน่วยทหารพลีชีพให้กับข้า ท่านเบิกเงินไปมากมาย เพื่อขุดถ้ำและจ้างโจรป่า ท่านจะทำอะไรกันแน่ กุนซือยิ้มแล้วพูดว่า บัดนี้กองทหารของข้าเชื่อใจข้าเต็มที่แล้ว ต่อจากนี้ต่อให้ข้าออกคำสั่งอันตรายแค่ไหน พวกเขาก็ไม่กลัว เพราะคิดว่าข้าต้องทำให้พวกเขารอดได้อย่างแน่นอน